วันนี้จะมาสอนขอมือน้องแมวตามฉบับเจ๋งแจ๋วและแก๊งจับกันนะคะ มาดูกันว่าบ้านเราสอนเด็กๆขอมือยังไง ถึงได้จัดงาน meeting วัดจับมือถี่ขนาดนี้ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นต้องเตรียมของกันนะคะ ของที่ว่าคือเตรียมแมวค่ะ เตรียมแมวเสร็จก็ต้องเตรียมขนมที่จะให้เป็นรางวัลนะคะ แล้วให้เด็กๆทานขนมแมวเลียของไลท์เมดนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยแคลต่ำแค่ 1.6 เองนะ ให้ทานได้สบายๆเลย แถมยังไม่เติมเกลือด้วยค่ะ นอกจากจะเตรียมแมวแล้วก็เตรียมรางวัลที่จะให้น้องแมวนะคะ ก็ต้องเตรียมใจด้วยค่ะ น้องแมวบางตัวนะคะเขาก็อาจจะแบบว่าโฟกัสแต่ของกินหน่อย ไม่ได้โฟกัสสิ่งที่เราจะสอนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นแรกในการฝึกขอมือกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือการจับมือน้องแมวขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พูดว่าขอมือ ขอมือ แล้วก็พร้อมสลับกับการให้รางวัลนะคะ เป็นขนมแมวเลียทำแบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆเลย แล้วก็อย่าลืมให้รางวัลน้องแมวด้วยนะคะ ยิ่งเราให้รางวัลแบบนี้เขาจะยิ่งจำค่ะ แล้วเขาจะยอมทำตามได้ง่าย มาถึงขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะสะกิดนะคะ เราจะไม่ยกมือน้องขึ้นมาเองแล้ว เราจะใช้วิธีการสะกิดเบาๆที่มือน้องนะคะ ให้น้องยกมือขึ้นมาให้เราค่ะทำแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆเลย แล้วก็อย่าลืมให้รางวัลเขาด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะดูเหมือนง่ายนิดนึงนะคะ เพราะว่าเตี๋ยวเขาฝึกมาก่อนแล้วค่ะ เขาก็เลยจะรู้เรื่องนิดนึง ถ้าคนที่ฝึกใหม่ๆอาจจะต้องสู้รบตบมือกับน้องแมวหน่อยนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งถอดใจไปนะ พอเราผ่าน 2 ขั้นตอนแรกไปแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดค่ะ เพราะว่าน้องแมวเริ่มจำแล้ว เราแค่พูดว่าขอมือแล้วยื่นมือไปนะคะ ขั้นตอนนี้น้องจะให้มือเราอัตโนมัติเลยค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มเรียนรู้แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะชิวๆเลย การฝึกขอมือน้องแมวเนี่ยทำได้ทุกวัยเลยนะ จะแมวเด็กแมวโตก็ทำได้หมดเลยค่ะ ช่วงฝึกแรกๆนี่อาจจะทำให้เราปวดหัวนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องแมวบางตัวก็ไม่ค่อยยอมค่ะ แต่พอหลังฝึกได้แล้วเนี่ยเราจะภูมิใจมากๆเลย ใครที่อยากลองฝึกขอมือเด็กๆ แต่ไม่รู้ว่าจะให้รางวัลเป็นอะไรดี ลองให้รางวัลเป็นไลท์เมดก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นรสมูสไก่กับรสนมแพะค่ะ ที่เตี๋ยวทานในคลิปเลย แมวเลียตัวนี้ไม่เติมเกลือนะคะ แล้วก็แคลต่ำแค่ 1.6 เอง อร่อยดีและมีประโยชน์ ลองไปให้เด็กๆทานดูกันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย